โอาสบายดีพี่น้องเบอ้อสุขุมสุคนเนาะมอนี่บาเดตลูกไซลาสิพ้าว่าเบิ่งสวนพักสันติออหลังจากที่เพิ่นกลับมาแต่กรุงเทพเออหลังจากที่เพิ่นกลับมาแต่เมืองไทยเนาะเพิ่นกับมาสร้างอาซีบหรือว่าเปลี่ยนอาซีบไหมเนาะปลูกพักสวนครัวนี่แหละเป็นหน้าเพิ่น ให้น่าตะก,ก้าเพิน่นนี่แหละทั้ทงห่าบทั้งหิวยันไม่อดตายเกมากจะป่วยตายเพิ่นกับสิมีทั้งเบสทั้งงวัวทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะหมู <c oughs> นี่แหละถือว่าอีกประมาณสามอาทิตย์กับสิมีข้าวดีของเพิ่นเนี่ยเพิ่นกับปลูกพักสวนคั่วไว้เพื่อที่บะได้ซื้อพี่น้องเลยซื้อกัแพงเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันกับบุคคลดีเนาะ เพื่อนก็ต้องมาปลูกเอาเองเพราะว่าเพื่อนก็มีความรู้ทางด้านปลูกพักส่วนควรัวนี่กถ็ถือว่าพอสมควรเลยปลูกย,ยาวอกยาววานนี่แ,ลแลหละยาวใ้เพื่อนก็เป็นไอ้ฮักของข่อยเองเนาะนี่แหละตอนอยู่กรุงเทพก็อาจสิเอ,อื้อมเพือ่อนว่าเฮียแ,แต่ว่ามาอยู่บ้านนี่ก็เเฮียคก่าเฮียคือเก่า,า,กา <laughs> แต่ว่า การงานว่าค e no oh, ือเก่าเห็นไหมนี้แหละเมียเพิ่นกัดได้เมียผู้งามจบดีได้นี่แหละบูก่าเพิ่นกระเบาได้หาเมียเพิ่นกัดเลือกได้เอาแต่ผู้งามมาซะสองสามคนนี่ผูกงามเหมือนพระยที่ป้านะเลื่อนไ้หรือนั่นรือไม่เราหยอกนาะเพิ่นเป็นผัวเดียวเมียเดียวโอ้นี่แหละอาซีเพิ่นก็ถือว่าเป็นอาซีที่สุจริตเนาะอ๋อตออากาศช่วงนี้ก็หนาว เพป็นการฮดทั os, a, ้งเศร้าทั้งแรงเศร้าสองแรงสองปุ้ยฮะฮดพักนะเฮ้ยเศร้าหนึ่งแรงหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยพิธีการฮดพักพี่น้องเลยฮดแบบเร่งด่วนแน่ฮดฮดฮดลายกระเปืองฮดลายกระเปืองฮดหน่อยได้ไหมเฮียฮดหน่อยก็ประหยัดประหยัดประหยัดแรงง่ายก็ได้ฮดลค์กดแชร์ ยูทูปบาเดดนี่แหละเซโนได้หมดม่ยเด็ดธรรมดาเลยเด็ดเซโนนี่แหละพี่น้องราศีของความเป็นเฮียเพิ่นคณะวมาแต่งตัวส้มๆไปนี่เบิ้งกันยังแบบเบิ้งราศียังจับอยู่ได้นี่คือเลยจากแดงเลยค่อยๆก็ว่าเศรษฐีดูใบปลอมตัวมาดูใบคือกันเนาะเฮียเนาะดูใบไหมดู อ่ะบาทนี้ก็เก็บผักหอมนี่บาทนี้เก็บผักหอมอ้าวเก็บผักหอมใส่อันนี้บาทนี้ใส่ลาบใส่ก้อยมาหนึ่งก้อยมันนี่พิ่นสิลาบเห็ดในปลากัปลาอยจีนองเพ,พิ่นนีกถถ่ก็มีหลายพี่น้องเลยถือว่ามีหลายพอสมควรตึกบาทหนึ่งหนึ่งบาทสิบบาทซ่าถึงแหน,นี่ลาบห่านมันนี่ลาบห่านเพราะว่าเป็ดไก่เพิ่นเนาะมีห่านเพิ่นก็มีไก่งวงไก่ยังนี่ก็มีบ่เฮียนี่ไก่ตอกกับมี เป็ดกับมีหมูกับมีแบ่มื้นคือว่าสิกินแบ่น้องมื่นเนาะเออนี่แหละพักหอมพักักหอมมีอย่างนี้ฮะอันนี้พักเขาเอิ้นมพักชี่เนาะพักชี่กับพักหอมป้อมเล้าเนาะอันนี้อยู่ไทยเพักเดินมาพักยังไพักชี่เนาะพักชี่อ่าพักชี่อ๋ออยู่บ้านเขาเอิ้นมพักหอมป้อมพักหอมป้อมพักชี่จีนอ๋อพักชี่จีน ปลูกหลายได้หลายได้พี่น้องเ็ใหฝากเลยฝา,ากปลูกอีกเองนี่แหละปลูกหลายได้หลายปลูกอร่อยได้ก็คือว่าวเป็นไงน้ำเลยฮักปอดซานพิดเนาะอปอดสานพิดนอี่นะปุ๋ยนิดใช่ปุ๋ยอย่างนี้นะให้ปุ๋ยเลยบ่ได้ใช้ปุ๋ยได้ช้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวเขาเนี่ยละโอ้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวเออไอนี่ขี่ขี้แม่โอ้ปุ๋ยเอาขี้แม้ใช่เนาะเอาขี้แม่ด้อไน้ำงาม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 ลายงามลายบนนี้ขี้แอ้เป็นลายนี่เนาะต้นน้อยหนึ่งกันโอ้ต่อ ถือว่าคักผสมควรเนาะคักบัวเพื่อนนี่พักบัวนี่ต้นหอมนี่หอมอันนี้พักที่ว่างามเลยยังสูงเมียเพื่อนบ่ได้อีกพี่น้องเลยเมียเพื่อนนี่ปูกระดองกับแพงได้บอกชินไหมกระดองแพงกระดองแพงโอ้ลายล้านได้บอกเลยลายล้านเนาะถ้าเป็นเงินกีบนี่ก็โอ้ลายล้านเติบถ้าเป็นเงินบาทนี่ก็เป็นแสนหมดแล้วเนาะสามเซนหมดแล้วแสนลำบากแสนรถชนแสนสาดก็ถือว่าลายแสน เดินทอมานผู้สิมีอยู่ประมาณหกเจ็ดแสนเออได้มาหลายแสนเออปากเลบมีนาเดตนี่ควรคิดวาตามใจเลยนี่ได้เคิดก่อน้ว่าอย่างไรคิดก่อนายแสนเติบโอ้ถ้าถ้าเสีเมียต้องคิดนะเฮียเนาะก่ต้องมีหลายแสนด้วทว้างหนาอยู่โอ้โมเนว่ามีน้อยได้บาเดตนี่กับมีหลายแสนนี่แหละก็เลยบบได้เมียนะมูเมีแล้ว ต้องมีเงินหลายแสนต้องมีหลายต้องมีเงินหลายแสนมาพักเสริรมามาหนินี่พักเสริมเนอะนี่พักเสริมเนาะนี่เฮียเสริมอะไรแน่น่นีพักเสริมนี่เสริมนี่ักเสริมมาใน้านเ้านนี่นี่กับลังขึ้นกันเลยพี่น้องโอ้โหโตงาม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 นี่นะคุณนะคุณนะเดี๋ยวเอาโอ้โหโตกับลังขึ้นเลยอีกประมาณทิศหนึ่งหรือว่าซีฟมื้อนี่เนาะเฮงขึ้นเต็มนานเลย ขนาดขนข้านั้นี่ยังพอแห้งเลยนี่พัก <Okay. S 2> อันนี้อันนี้พักสลัดเนาะพักสลัดกรมีอ๋อพักปอดสารพิษพักปอดสารพิษนี่พักเสริมมีหลายแบบเลยนี่ีพักเสริมนี่ก็มีหลายแบบเพื่อนมีหลายแนวเอ้าคือว่ามีหลายแนวอันนี้เสริมอันนี้พักชาละแน่เนาะอ๋ออันนี้จะกี้ห้องพักไปยังมันม,มนันเป็นชาละแน่หรอกใบใบใบต่างกันเนาะอืมันต่างกันใใบหลายแนวคือการผสมละสายพันธุ์เออผสมละสายพันธุ์นี่นี่สามสายพันธุ์เลย คุณม้าเขาบ้านเอาจะกินกับลาบพักเสริมลาบอันนีใช้กับลาบักเสริมลาบเนาะเออใช้ลาบด้วยนี่พักเสริมลาบคนนี่บ่ได้ลาบบ่ลาบพักเสริมด้วยพักเสริมเสริมยังไงนี่นี่ฮะมันเป็นเครือเด้ี่น้องเครืองามงามนี่เรากำลังแตกกุกแตกเครือเลยเนี่ยมาขอเรถให้ฟรีรถเนยโอให้ฟรีเลยมาเลยเนี่ยมารถแต่บัลเดติเนี่ยบัต้องหาให้ฟรีมาเก็บเอารถมาาเเเก็บอลยนี่แหละบาลเดตมากอะ พังโฮมพังอย่างนี่ก็มีปลาในนองเพิ่นนี่ก็บ่ได้กบ๊วตึกเอามือสาหมือเล่นติ๊ดแล้วสองข่ามือแล้วบังเอิญบาบ่ได้ก็เป็นคนที่ตึกเฮมันเน่มาบาดใดก็บ่พลาดพันนี้แหละเพิ่นสวีทกันเอย่างก็เมื่อกี้นี่โฮมแก้มกันเฉพาะลึกนี่แต่เพื่อนนี่โอ้นี่แหละผัวบ้าเมียสาวพี่น้องเลย เดี๋ยวอีพีต่อไปสิให้เพื่องานแต่งเพ่นนี่แหละหักแพงหักแพงหักลายแพ้งลายนี่แหละฝากถึงเนาะเอฟซีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวถ่าไปมาทั้งบ้านนาคูพี่น้องเมืองอุทุมพรแข้งสวรรคเขตถ้าวมาเนาะถ้าไปอยากมาเยี่ยมยามทำข้าวเนาะมาเวกินข้าวกินน้ำนี่แหละทางเฮากัสิยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับกัสิพาลงไปเอาปลาในหนองแล้วมาตึกกินโอ้ไว้นั่ง ซิ้วๆนี่กับอ๋อเฮ็ดยู่นี่เลยผมต้นคูนนี่เนาะโอ้อดีตหักใต้ต้นคุน้นนั่งกินกาแฟกงสบายน่ซิ้วๆนี่โอ้นี่แหละนั่งกินกาแฟนี่ถือว่านั่งซิ้วๆเลยพี่น้องเลยแต่ถ้ากินเบียร์นี่ก็จบโบซิ้วไปแต่ตก้างกห่างโอ้มีห่าน นี่แหละน้องเพื่อนถือว่าปลาลายพอสมควรพี่นอ้องเพราะว่าไม่ได้มาตึกกแได้ตัวใหญ่ได้ปลาตัวละโลสองโลหูก็มีอยู่ถือว่าอยู่กันย่างเรียบง่ายเนาะ,อะขอบมอุณขอบใจหลายๆเดี๋ยวเจอกันอีพีหนะ้างานแต่งเพื่อนพี่น้อง,องฝากติดตาม